ดีครับ
ครับ
ช่อง วุธกาฬสินธุ์ครับสวัสดี FC พี่น้องทุกคนนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ
ครับผม
เมื่อนี้ก็ ได้ เดินทางมานะครับ
ครับ
มา เยี่ยม บ้าน
บ้าน
พี่เอ็ดดี้นะครับ
ครับผม
พ่อกับแม่นะครับ
ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว ให้เอ็ดดี้ กันได้ครับ
<laughs> โอเคครับครับ
ชมบรรยากาศนะครับ
ครับผม
ครับ บ้าน
มื้อนี้ครับน้องไส้ครับวุธกาฬสินธุ์ครับ เป็นบางภารกิจจากทางกาฬสินธุ์นะครับก็เลยพาน้องไส้ ลงมาเที่ยวบ้านน้ำครับผม
ครับ
วุฒิครับมาเบิ่งบรรยากาศมาไหว้พ่อไหว้แม่ ครับผม ผมนี่แหละครับ ผมผูกคอต่อแขนเป็นอ้ายเป็นน้องกันฮักแพงกันนะครับ สู่ไปน้ำกันนะครับ พี่น้องครับ ครับผมสู่ไปน้ำกัน
มาเบิ่งงานน้ำนะครับ
ครับผมมา
เยี่ยมทีมงานน้ำ
ครับผม ครับผม
นะครับ
มาเยี่ยมทีมงานน้ำทีมงานกับไอซิมเพลนะครับ แล้วก็อาจจะแวะไปกิน ลาบกับจิมมี่นะครับบางคนนะครับ โอเควุฒิเป็นไดบรรยากาศบ้านไอ้ สกลนคร
ร่มรื่นครับเย็นดี
<laughs> ครับผมครับ
บรรยากาศดีครับ
ครับ บรรยากาศดีเนาะมันเข้าหน้าหนาวพร้อมไอ้ว่ามันบรรยากาศมันก็เลยแบบ เย็นลมลื่น บรรยากาศแบบว่าต้องเปิดพัดลมเลยครับ ตอนนี้สกลนครอยู่ประมาณ 17 องศาเซลเซียสนะครับ <laughs> บ้านผม <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆเนาะสันเนาะเบิ่งรอบ
รอบๆบ้านนะครับพี่น้องครับ
บ้านอ้ายเนาะ ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยววุฒิพายางไปเลยก็ได้
ครับผม
โอเค
ไปกันครับ
ครับผม ครับยางมาได้ครับผม บรรยากาศ ครับผมมาเลยครับพี่น้องครับ โอเค
อุ้ย ขายแตงโมน้ำครับ เนาะ
<laughs> ครับ
<laughs>
หน้าบ้านก็
ผู้ใด
น้องสาวนะครับ
แวะมาเนาะครับ
ครับขายแตงโมน้ำนะครับ
<laughs>
เพิ่งขายนี่แหละครับ แตงโมหวานๆราคากับบ่แพงเลยครับพี่น้อง
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาขาย
ครับ
ราคาขาย10 บาท 20 บาท 25 บาทครับผม แตงโมหวานๆนะครับ ครับผมนะครับ พี่น้องครับ ครับผม ผ่านไปผ่านมานะครับ พี่น้องก็ แวะมาบ้านผมได้นะครับ แวะมากินน้ำกินท่ากินข้าวนะครับ ได้นะครับ บ้านผมก็เป็นบ้านโนนสะอาดนะครับ ตำบลต้นเผิ่งอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนะครับ แวะเวียนมาครับ แวะมา ต้อนมายามกัน
อยากมาอุดหนุนนะครับ
หิวข้าวหิวน้ำครับ
มาเหมามา
ครับผมครับครับแม่นครับผม
นี่เป็นได้นะครับ
เดี๋ยว สอบถาม วุธกาฬสินธุ์นะว่าบรรยากาศ เป็นจังไดบรรยากาศบ้านได้
บรรยากาศ โอเคครับ
อ่า
บรรยากาศดีครับ
ครับ
เนี่ย เย็นดีนะครับร่มรื่นนะครับ ด้วย ผ่านมาก็ แวะเล่นได้นะครับ
ครับแวะเล่นได้แวะ กินข้าวกินน้ำกินท่าได้เด้อครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเสมอครับ ก็อยู่ไอ้ ตรงข้ามกับโรงเรียนบรรณทอนนะครับ ตำบลต้นเผิ่งอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนี่แหละครับยินดีต้อนรับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับ โอเควุฒิฝากผลงานทำเนี่ย
มาก็มาเยี่ยมบ้าน ที่ <coughs> เอ็ดดี้นะครับแล้วก็ เบิ่งงานพร้อมนะครับเบิ่งงานไป
ครับ
หาทีมงานนำนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวมา ครับ
อยากจะ ฝากงานเนาะตอนนี้ก็คือมีอยู่3อย่างครับภารกิจผมกับบุตรกาฬสินธุ์เนี่ยก็คือ
ฝากงาน ครับ
หนึ่งเนี่ยลาบเป็ด ลาบเป็ดก็ยังขายคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ครับผม
ครับ
ลาบเป็ดยังขายคือเก่าแล้วก็สองงานเพลงตอนนี้ กำลังรอไอ้ดนตรีอยู่เด้อครับ ครับบุตรครับ เร็วๆนี้คาดว่าจะได้ ฟังเพลงเต็มกันนะครับเป็น Official MV แล้วก็ ภารกิจที่3เนี่ยคือยังเปิดรับงานอยู่นะครับพี่น้องครับ ครับผมงานเล็กงานหน่อยก็
ครับ
ช่วยเหลือกันไปบ่
ฝากงานนำนะครับฝากงานฝากเพลงนำนะครับ
ครับผม
เพลง วาสนานะครับใจพร้อมหัวใจ กันบ่อยู่นะครับ เพลง วุธกาฬสินธุ์นะครับกับ อาจารย์รามินนะครับเพลงใหม่ นะครับล่าสุด กันบ่อยู่นะครับ ฝากไว้นำนะครับ พี่น้องอยากให้ไปซอยงานนะครับก็ เอิ้นได้นะครับให้กำลังใจนะครับ
ครับผม
โทรติดต่อได้นะครับ
เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
ทาง เบอร์098ครับ2206030ครับ แล้วก็ทางเฟซวุธกาฬสินธุ์ครับ ผู้ใดอยากให้กำลังใจนะครับอยาก สนับสนุนก็ติดต่อได้นะครับ เพลง ศิลปินทางค่ายนำนะครับ จอห์นนี่มิวสิกนะครับ ให้กำลังใจทุกศิลปินนะครับ ก็ ลาบเป็ดก็โทรมาได้นะครับลาบเป็ดFC พี่น้องอยากกินลาบเป็ดก็ ติดต่อได้นะครับ <laughs> ครับ นี่ก็เฮ็ดเพลงนำนะครับเฮ็ดเพลงรอ เฮ็ดดนตรีนะครับตอนนี้ รออีก จักหน่อยนะครับ เนาะก็เป็นกำลังใจให้นำนะครับ
ครับผม
สู้ไปนำกันนะครับ
ครับผม
<laughs> ก็
ขอบคุณพี่จอนนี่เนาะ ไอ้ไส้เนาะ พี่จอนนี่เนาะ ที่ให้โอกาสวุธกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม นี่ ขอบคุณพี่ชายจอห์นนี่นะครับ มือปราบนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับได้ เป็น ศิลปินนักร้องนะครับนี่ ลองให้
ได้สามารถให้วุฒิได้ต่อยอด
พี่น้องฟังนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณทีมงานทุกคนนะครับ อยู่ ในค่ายนะครับ ช่วยกันนะครับกับพี่น้อง FC นะครับ ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ มาตลอดนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับเป็นกำลังใจกันตลอดไปนะครับ โดนๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ดี เฮ็ดผลงานมานะครับ ฝากพี่น้อง นะครับ
โอเค สุดท้ายนี่ ฝาก พี่น้อง สนับสนุนงานในเด้อครับเด้อ แล้วก็ ร้านลาบเป็ดก็ยังขายกันอยู่นะครับ โทรมาได้ครับ ติดต่อวุฒิมาได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เร็วๆนี้ครับ รอฟัง ผลงานเพลงใหม่นะครับ เร็วๆนี้ Official MV เต็มรูปแบบแน่นอนครับ พี่น้องครับ
เพลงชื่อเพลง
อูไปก่อน เดี๋ยวรอไปก่อน
ไว้ก่อนนะครับ
รอไปก่อนครับผม
<laughs>
อ่ะวุฒิถ้าสั้นก็ปิดคลิปซะน้องคลิปนี้
ก็
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมันซะ
ให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับโชคดีปลอดภัยนะครับ มีความสุขทุกคนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ
ครับผมครับครับ
วันนี้ รายการวุธกาฬสินธุ์ สวัสดีพี่น้องนะครับ
ครับผม
<laughs> บ๊ายบายก่อนนะครับ
ครับครับสวัสดีครับจุดจวดพี่น้องครับ